ค่ะก็ตอนนี้เนี่ยกลับมาอยู่กับรายการที่เป็นพระทองคำกับเหรียญทองคำบางส่วนนะคะมาดูกันว่าประมูลครั้งที่64เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนี่ที่โต๊ะนี้เลยค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลขอเริ่มที่ พระทองคำที่น้ำหนักมากที่สุดในโต๊ะนี้ก่อนละกันนะครับก็เป็นพระบูชานะครับออกเมื่อปี 2535 นะครับในเวลานั้นเนี่ยพระพันปีหลวงเนี่ยหรือพระชินีในรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระชนมายุครบ60 พรรษานะครับ ก็ออกมาเป็นทองคำหนักถึง20 บาท นะ20 บาท หนักเท่าไหร่นั้นตามเซอร์318 กรัม
318 กรัมค่ะ
318 กรัม
ราคาเริ่มที่ 560,000 บาท
560,000 บาทค่ะ
คือเริ่มราคาทองหลอมใช่ไหมฮะคุณวิทูล
ราคาทองหลอมใช่
ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดใครอยากแบบว่าสักครั้งหนึ่งมีงบประมาณนะครับ คือจะซื้อทองคำอย่างอื่นเนี่ยก็ไปซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้เป็นแบบพระพุทธรูปไว้กราบไหว้บูชาแล้วก็พิธีดีแน่นอนอย่างน้อยๆเนี่ยอายุ ตั้งแต่ปี 2535 มาแล้วเนี่ยนี่ปี 66 แล้วเนี่ยโหอายุ20 ปีแล้วนะครับ
มีเบอร์ด้วยนะคะ
ก็สามารถที่จะ มาประมูลบูชาไปได้เลยนะครับ193 เบอร์ 193 นะครับใครเผื่อใครถูกโฉลกกับเลขนี้นะครับราคาเริ่มราคาหลอมนะ
93
มาพร้อมปล่องเดิมสก
560,000 กล่องเดิมนะครับนี่อุดกล่องเดิมเลยนะครับ
นี
นี่กล่องนี้น่าจะเป็นเงินได้มั้ง
่
ไม่ใช่
เงินป่ะฮะหรือไม่ใช่
ไม่เงินไม่เงิน เป็นสแตนเลสนะ
อ๋อสแตนเลสเฉย
ครับ
โอเค ข้อมูลทางนี้มีแม่นแน่นอนนะครับแต่ทองชัวร์ครับทองคำ20 บาทนะครับพร้อมใบรับรองนะครับจากสถาบันพระเครื่องนะของคุณทน นะ แล้วก็ชุดนี้ ออกมาชุดนี้ต่อแล้วกัน ในพระเครื่องมาแล้วนะครับอันนี้เป็น สมเด็จโตนะครับอันนี้ออกที่ไหนเนี่ย วัดใหม่นะครับบางขุนพรหมปี
วัดบางขุนพรหม
40 นะครับ26 ปีผ่านไปนะครับคือจะออกมาเป็นเนี่ยนะครับ ทองเงิน นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันผสมหรือยังไง
มันเหมือนเนื้อผงผงว่ะค่ะ
เนื้อ
เหมือนผงผง
เนื้อโลหะผสม
โลหะผสมยังไงไม่แน่ใจนะแต่ว่ามีทองคำแน่นอน2องค์นี้นะครับ เบอร์หมายเลขชุดนี้เซ็ต493นะครับ ราคาเริ่มที่ 60,000 บาทนะครับเพราะว่าเราเขา
ราคาทองคำเหมือนกัน
คิดราคาทองคำหัวเนี่ยนะที่เหลือก็เป็นพระชำร่วยไปนะครับอันนี้ถ้าใครสนใจก็ซื้อบูชา2องค์ได้ทั้งหมดเป็นทั้งกล่องนี้เลยนะนี่ราคาเริ่มนะฮะจบเท่าไหร่ก็ลองดูเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้สวยงามเป็นมงคล ราคาทองต่อด้วยของใหญ่ๆก่อนนะครับครั้งนี้นะครับเหรียญทองคำนะครับ ไซส์พิเศษทองคำ หนัก ถึงนี่นะครับ16 บาทนะครับทอง16 บาทมีมาทั้งหมด3ตัวมีตัวแรกไม่ได้มีมาตั้งนะครับไม่อยู่ตรงไหนเพราะว่านี่สมบัติฝากไว้ที่นี่เยอะมากนะครับ ตัวนั้นในหลวง5รอบ60พรรษาปี30นะครับทองคำรุ่นแรก เริ่มราคาที่ 600,000 บาทเหมือนเท่ากับตัวนี้เนาะเนี่ยอันนี้เริ่ม
ตัวนี้
600,000 มาเลยใช่ไหมนี่เริ่มเท่าไหร่ 650,000 อ่ะ
อันนั้นมาพร้อมกล่องด้วยปะคะ
600,000 หน่อย
คือทั้งหมดเนี่ย
ครับ มาพร้อมกล่องเหมือนกัน
Original Box หมดนะครับก็ไม่มีใครไปยุ่งแน่นอนนะครับก็อาจจะมีเช็คนิดหน่อยนะครับ
โอเค
เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ขอตรวจสอบก่อนนิดนึง เป็นพยานให้กับท่านผู้ชม นี่ผมดูได้เลยว่า ลักษณะอย่างนี้ เพราะผมเปิดมาเยอะฮะ อันนี้เพอเผลอไม่เคยเปิดนะ นี่เจ้าของไม่เคยเปิดเลย มีหมายเลข สังเกตนี่มีหมายเลขตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแกะตรงนี้ออกมามันก็จะมีเลขที่ขอบเหมือนกันเลขที่ขอบก็ส่วนใหญ่หลังๆนี่ก็จะเป็นเหมือน มือก่อนมันจะมีเหมือนใช้มือแกะ หลังๆก็น่าจะเป็นคล้ายๆเลเซอร์นะครับหรือปั๊มเลยประมาณนี้นะฮะอันนี้ถ้าใครแกะไม่เป็นนะประกอบเหมือนประกอบเดิมถ้าไม่ใช่เซียนนะ ประกอบได้ไม่เหมือนเดิมอันนี้บอกได้อันนี้ ถ้าดูพินิจผมเนี่ยไม่เคยถูกแกะมาก่อนแม้กระทั่งคุณวิทูลก็คือ มายังไง
ไปอย่างนั้น
แบบนั้นเลยเดิมเลยอันนี้บอกเลยนะอันนี้
แบบนั้นเลย
original จริงๆไม่เคยมีตรวจนะครับเพราะหลายๆที่เนี่ยเขา แกะเอาทองมาบางทีพอเวลามันผ่านไปมันอาจจะเอาทองไปจำนำอะไรเงี้ย <laughs> มันเห็นอยู่บ้างนะครับอันนี้แต่อันนี้ไม่มีเลยอันนี้เดิมเลย
จะมีรอยนิ้วรอยอะไร เดิมมากพร้อมใบรับรอง
อันนี้ 650,000 พร้อมนี่ใบรับรองด้วยนะครับ
ครับ
เนี่ย ใบรับรองรุ่นนี้ไม่มีชื่อบางรุ่นเขาจะมีแบบชื่อด้วยว่าให้ใครอย่างเงี้ยนะ อันนี้ไม่มีแต่ก็ผลิตน้อยนะครับนี่ แล้วก็
ได้
กาญจนาภิเษกนะฮะเป็นทองคำ16 บาท รุ่นเดียวที่ ตัวนี้เขามี cer นะครับแต่ว่า cer ก็จะมีหมายเลขเยอะหน่อยแต่ว่ามันจะขึ้นด้วยเลข9ลงท้ายด้วยเลข9ตรงกลางเนี่ยคือหมายเลขเหรียญแต่สุดท้ายเหรียญเนี่ยเขาไม่มีจารึกไม่มีอะไรที่เหรียญ
ไม่มี
นะแต่ก็ไม่ได้เหรียญเยอะนะเขามีแค่600กว่าเหรียญนะครับแต่ก็ถือว่า
ก็น้ำหนัก16 บาททองคำ
16 บาททองคำนะฮะ
ก็500,000แล้ว
ตาม 500,000 แต่ตัวเนี้ยใครมาดูต้องระวังนะครับผมจะดูให้ทุกครั้งว่ามันเรียบร้อยไหม
ระวังหลุดไหม
เพราะมันดึงมาตัวนี้มันหลุดได้เลยครับมันต้องเป็นนะเนี่ยอันนี้เขาเริ่มรู้แล้วเขาติดสติ๊กเกอร์ให้เนี่ย
กันลื่นกันลื่น
กันเทปไว้
เอามันงั้นมัน
ของตก
ใช่ถ้าคุณถือมาตรงนี้แล้วมันร่วงทันทีเลยนะอันนี้ถือว่าโอเค นะครับ เจ้าของอาจจะไม่รู้ก็ได้ถ้าเขาไม่เคยยุ่งเลยนะอันนี้
ค่าทองก็500,000 กว่าบาทแล้วนะตอนนี้
ค่าทองใช่ นะ อีกหนึ่งตัวใครสนใจราคาเบามากครับ
ราคา
600,000ขอบคุณนะครับ ต่อมาเอามาทางสายจีนก่อนไหมครับ
เอาสายจีนเลยเอา
เอาสายจีนก่อนเพราะว่าผมเนี่ยเคย คุณไอ่เคยไปศาลเจ้าพ่อเสือไหม
เคยไปอยู่เหมือนกันไปค่ะ
เสาชิงช้า เอ้ยไม่ใช่เสาชิงช้าเลยนะศาลเจ้าพ่อเสือตรงนั้นนะถนน
ตรงใกล้ๆแถวย่านนั้นเคยไปอยู่ค่ะ
ไอ้ที่นั่นแหละ อ้าวท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะแต่ว่าครั้งนี้
โอ้นี่ใช่ไหม
มัน ไม่รู้ว่าใครเป็นสายเจ้าพ่อเสือต้องมาแล้วเพราะว่าครั้งนี้จะมี
เป็น
เหรียญของสายเจ้าพ่อเสือ
สิบรายการเลย
เป็น10รายการเลยนะครับแล้วก็
ทองคำหมด
บางคนอาจจะแบบว่าได้แค่เนื้อเงินหรือเนื้อทองแดงซึ่งเป็นปกติซึ่งเราพอทราบกันภายในกับคนที่สะสมบอกว่าเอ้ยกำเหรียญทองคำอ่ะมีพวกกรรมการนะเขาจองหมดเพราะว่า สายหลวงพ่อเสือนี่เขาคนเศรษฐีเยอะแยะร้านเพชรดังๆประเทศไทยร้านเพชรเบอร์หนึ่งต้นๆเลยเนี่ยก็
เจ้าของธุรกิจอย่างนั้น
ต้องมากราบเจ้าพ่อเสือขอพรทุกปีมีจุดหูถ้าใครไม่เคยไปนะบอกก็เลยว่าคุณอาจจะเป็นลมข้างในเพราะว่าควันธูป
แสบตา
ผมไปครั้งแรกอ่ะแบบบ้านนอกอ่ะไปไหว้อ่ะวันนั้นมันวันอะไรไม่รู้แบบคนเยอะมากก็เจอแบบคนดังโอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้อะไรเห็นหน้าเรารู้ว่าเราคนดังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เราอ่ะโหมันจะทนกับ ควันธูปไม่ไหวตอนแรกกะอยู่จนควันจนหมด
ทนควันธูปไม่ไหว
ขอออกไปก่อนดีกว่าไปสูดอากาศข้างนอกนั่นแหละครั้งนี้นะมี ราคาที่เริ่มอย่างอันนี้นะครับ สวยไหมครับ บอกเลยว่าทำคนทำเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำมาขายแน่นอนเพราะว่าถ้าทำมาเนี่ย ค่าแรงค่าทองค่าเพชรอะไรต่างๆเนี่ยหลายตังค์นะครับค่าเลี่ยมกรอบแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเขามีข้อวิเคราะห์โลหะมาด้วยแล้วก็ ตีมูลค่าทองคำเอง
62 กรัม
62 กรัม
เริ่ม
เริ่มที่ 62,000 บาทเนี่ย
อืม
ค่าเลี่ยมว่าจะหมดละมั้งเนี่ยเอาจริง
อืม
เนี่ยไปเดี๋ยวนี้ผมเห็นเพื่อนๆเลี่ยมทองกันที่แบบฝังเพชรอะ
อืม
เหยียบแสนทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อเหยียบแสนนะงั้นใช่
เหยียบแสนนะอันนี้เลี่ยมมีเพชรด้วยนะครับอาจถึงจะไม่เยอะนะแต่ว่างานแบบงานจิวเวลรี่ดีนะครับ
งานปราณีตนะ
แล้วก็มีเหรียญเจ้าพ่อเสือด้วยนี่ 62,000 นะนี่ใครสายลูกศิษย์สายนี้นะ มาดูเลยนะครับอันนี้หนึ่งรายการแรกที่ผมเห็นเมื่อกี้เตะตาแต่คุณวิทูลหยิบให้ดูละ นะก็จะมีรูปเนี่ยรูปปั๊มอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยทองคำ 90% นะนี่เขาเป๊ะๆนะไม่ใช่มาแบบ อะไรนะตีกินทอง 95 96 นะเขามีวิเคราะห์มาคำนวณได้แล้วเขาก็คำนวณมา
มีวิเคราะห์ว่า โลหะเท่าไหร่ใช่ปะคะ
ใช่อันเนี้ย 38,000 นี่ทำสวยนะตีสวยมากเลยนะ
21 กรัม
เนี่ยศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้าอ่ะโอเคมีหลายปีพศต้องมาดูเอาเพราะผม เล่นไม่ได้กี่รุ่นเนี่ยออกแบบดีนะฮะอันนี้ 10,000 กว่าบาทก็มีอย่างเงี้ยนะครับใครอยากเป็นลูกศิษย์ นะครับ บูชาเจ้าพ่อเสือเนี่ยค้าขายดีนะ
ทองคำทั้งนั้น
ทองคำหมดเลยนะเนี่ย10,000 กว่าบาท 20,000 ตามน้ำหนักทองเลยนะครับเนี่ย
27,000
27,000 คือ โอกาสดีของการที่มันมีของเยอะๆอย่างเงี้ยทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าบางครั้งอ่ะ มันมา 2-3 ชิ้นอ่ะ มันแย่งมันก็จะแบบแพงแพงมากครั้งเนี้ย
มีตัวเลือกเยอะขึ้น
มันจะมีโอกาสที่ถ้าตัวธรรมดามันก็จะได้ราคาที่ไม่ต้องแข่งขันสูงมากแต่ถ้าตัวแพงมันก็ยังแพงอยู่ดีแหละนะครับแต่ว่าคนที่แบบ หลีกอยากจะแบบแค่มีไว้บูชาแล้วเป็นเนื้อทองคำซึ่งเป็นเนื้อพิเศษเนี่ยนะครับ
อันนี้
ให้มาดูเนี่ยเริ่ม 20,000 กว่าบาทได้ 2ได้2เหรียญเลย
ดอกเหมย นี่ทรงดอกเหมย
เนี่ยส่วนใหญ่ก็ทอง90นะข้อดีคือทอง90เนี่ย1เขาจะไม่ชำรุดง่ายถ้าห้อยอย่างเงี้ยบางทีเอามาห้อยได้นะครับ แข็งหน่อยถ้าทองเยอะกว่านี้มันก็อาจจะนิ่ม เนี่ยทอง91อันนี้ 28,000 มาดูเอาเลยนะครับ โอ้ยสวยเนี่ย
เสือสวยมาก
โหมีเสือเลย
คนปีขาลนี่ต้องมีนะต้องจัดเลยนะคนปีขาลเนี่ย นี่ดีนะเขาไม่ได้ขายรวมนะเนี่ยแยกรายการ
เพราะว่าจริงๆแบบ มีหลายท่านที่แบบให้ความศรัทธาใน ของศาลเจ้าพ่อเสือเนาะ
ครับ
อืม แต่รอบเนี้ยเยอะมากเลยอ่ะ
เหรียญหนาๆเนี่ย
เยอะก็เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ใช่
เนาะเยอะที่สุดแล้วที่ปกติมาเหรียญ2 เหรียญเนาะ
มาใช่
แล้วนี่เหรียญทองด้วยอ่ะแล้วก็หลายๆเหรียญเนี่ยผมว่าผู้หญิงเนี่ยห้อยแล้วน่ารักเลยอย่างเงี้ยรูปหัวคล้ายๆรูปหัวใจอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โหถ้าเป็นนะนักธุรกิจผู้หญิงนี่นะปีขานเนี่ยนะ ต้องมีแล้วเนี่ยรูปหยดน้ำก็มี อันนี้รูปเหมือนพระแม่กวนอิมเนาะ
เหมือนใช่ใช่เหมือนเจ้าแม่กวนอิม ที่แบบ
อาจ
มี
จะมีองค์อื่นผสมด้วยลองดูพอดีผมดูผ่านๆแต่ว่าเฉพาะเสือจริงๆก็เนี่ยทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ยปกติเราก็จะได้แบบเนื้อทองแดงเนื้อเงินเพราะส่วนใหญ่เขามันมีคนจองชุดกรรมการชุดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ
และเป็นองค์เล็กๆกันเนาะ
อย่างเงี้ย10,000 กว่าบาท 13,500 เนี่ย นะทรงแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมคนจีนนิยมเป็นมงคลนะครับ
อืม
แน่นอน
ก็มีรูปทรงแบบแตกต่างกันไปเลยเนาะรอบเนี้ย
เหรียญพวกนี้นะน้ำหนักประมาณบาทนึงนะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดคุณไป บูชาพระตามวัดเนี่ยนะเริ่มนะไม่มีต่ำกว่านี้นะครับทองบาทนึงนะครับไม่ต่ำกว่า 60,000 บาท เหรียญทองคำนะพระเนี่ยที่ออกมาเลยวัดไหนก็ได้ออกทุกวันนี้บาทหนึ่งเนี่ยทองบาทหนึ่งอย่างเงี้ย ไม่ต่ำกว่า 60,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบูชาไปเนี่ยอย่างเงี้ย ได้ทองนะครับอันนี้หนัก22 กรัมนะครับ 22 กรัม 38,000 เนี่ยถือว่าไม่ได้นะเพราะว่า มัน
เนี่ย
ทำใหม่ยังลำบากเลยแล้วทำพิธีดี
ราคาทองใช่
ราคาทองนะครับ ผมว่าตอนนี้นะ มันเป็นเวลาของคนที่มีความพร้อมคนที่มีเงินออมเหมาะแล้ว คนที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปซื้อทรัพย์สินอะไรดีซื้อที่ดินซื้อตึกไม่ได้ขายง่ายๆเหมือนกันนะครับมีค่า maintenance การดูแลทองคำคือส่วนหนึ่งของการลงทุนที่น่าสนใจแล้วก็ ทองคำที่อาจราคาสูงกว่าทองคำอื่นเล็กน้อยแต่ว่ามันมี story มันมีพิธีมันมีความเชื่อมีความนิยม อันนี้เป็นอีก option หนึ่งสำหรับคนที่รู้จริงแล้วมันจะต่อยอดได้เยอะมากนะฮะ
อ่ะ
อันนี้ไปสำหรับเจ้าพ่อเสือนะครับนี่ผมมาสนใจบางองค์นะเดี๋ยววันประมูลถ้าผม เดี๋ยวเที่ยวนี้ผมตั้งใจมากผมจะลางานตั้งแต่วันศุกร์แล้วผมจะมาดูกับไอ้เบอร์หนึ่งของโลกของจีนผมดีใจผมจะขอจับมือนะว่าเฮ้ยอยู่เป็นคนเอเชียที่เขาได้รับการ
ยอมรับ
ยอมรับนะผมชื่นชมนะว่าเฮ้ย คนเอเชียเราก็เก่ง
ฝากวางไว้ตรงนี้
ต่อไปนะอันนี้เหรียญปัญจภาคีโอ้ยมานี่มา
เป็นเซตเลยครับ
เป็นเส้นเลยเหรอครับ
ใหญ่เล็กเลยไปด้วยกัน้เลย
โอ โอ้ดีโอ้คุณวิทูลทำดีมากเลย แยกซีลอย่างนี้
ไม่ชนกัน
อันนี้รบกวนทุกท่านด้วยนะอันนี้คือกติกามารยาทของคนที่เป็นคนมาประมูลนะครับเวลาท่านเปิดดูเหรียญทองคำอ่ะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับ คุณต้องดูแล้วเหมือนของของคุณนะครับเพราะว่าการที่คุณปล่อยอย่างเงี้ยมันกระแทกเนี่ย ครั้งหนึ่งมันอาจจะไม่มีผล2ครั้ง3ครั้ง5ครั้งเนี่ยมันทำให้ของเนี่ย นะครับ มีปัญหาได้แล้วก็ มันถือว่าเป็นการลบหลู่ด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหรียญทองคำถ้าอยู่อย่างเงี้ยนะครับเวลาคุณดูเนี่ยหยิบดูดีๆเวลาดูเสร็จเนี่ยค่อยๆวางเบาๆนะครับอันนี้ขอร้องเลยนะอันนี้มารยาทถ้าผมเจอใครดูแรงๆนะผมขออนุญาตเข้าไปดูนะเพราะว่าผมคิดว่า สงสารหนึ่งสงสารเจ้าของเหรียญนะครับ ที่เขาเอาเหรียญเข้ามาประมูลสองสงสารคนที่ประมูลได้สามสงสารคนที่เขาจัดงานที่เขาพยายามแบบโหระแวดระวังซีลอย่างดีแล้วแต่มันถ้าทำหนากว่านี้ก็ดูยาก
อืม
ไม่มีที่จัดเก็บแต่เราก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับอันนี้กติกานะเราจะให้ทุกคนได้มีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยของแพงๆเราก็จะได้แบบ ให้ดูกันได้ใช่ไหม
ดูกันได้อยู่กับเรานานๆ
อยู่กับเรานานๆนะครับอันนี้ฝากทุกคนนะถือว่าเป็นคนแบบอยู่ในสังคมแล้วก็มีความสุขร่วมกันที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้ชุดนี้นะครับเริ่มที่
ชุดใหญ่ชุดเล็ก
230,000 บาทเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเลยนะ 230,000 บาทนะปกติองค์หนึ่งก็ มันทองบาทนึงอ่ะ
ทองบาทหนึ่งก็5 บาท
เนี่ยอันนี้5 บาทแล้วเนี่ย
อืม อันนี้ก็
อันนี้อีก
บาทกว่า6 บาทกว่า
ครับ
ก็200,000แล้วไปแล้ว
6 38เอาคิดตัวเลขกลมมากนะ แต่ว่านี้เหรียญทองคำนิยมมานานแล้วมากแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ ปีลึกขึ้นมาอีกนะครับ
นี่เป็นวัดพระแก้วอะค่ะ
เหรียญวัดพระแก้ววัดพระแก้วมันจะ
สามฤดู
มี รุ่นพระราชศรัทธา กับรุ่นไม่มีคำว่าพระราชศรัทธานะครับก็มีพอสมควรแต่ถือว่าก็นิยมกันทั้งสองแบบมาแหละอันนี้ถือว่า เหรียญดูแลมาดีตั้งใจใส่ตลับมาอันนี้เริ่ม150,000นะครับ 150,000ก็ค่าทองก็ตลับบวกพระ
ก็ทอง
ราคาทองเนาะจำได้อยู่
เพราะมันมีตลับอีก
เนี่ย ใครสนใจอยากลงทุนเนี่ยอย่างเงี้ยดีเป็นมงคลด้วยเก็บไว้ลืมๆนะครับ ขายได้มากกว่าราคาทอง บวกนิดหน่อยแต่ถ้าคุณซื้อทองคำแท่งเนี่ยนะครับ ก็เวลาขายก็ราคาทองคำแท่งราคาหน้าตู้แต่อันเนี้ยต้องมาดูว่าเหรียญเนี้ยเขาเล่นกันเท่าไหร่อ่ะมันมีโอกาส ราคาที่จะได้ มากกว่า
ยังไงก็เกินทองแล้ว
เกินทองอ่ะเกินทองจังหวะนี้นะเพราะเมื่อก่อนเนี้ยราคาเขาไปชุดนี้มันเคยไปที่ เหรียญเปล่าๆอ่ะ200,000 200,000 กว่า
ใช่
นะฮะ200,000 200,000 กว่านะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหรียญนิยมมากๆนะแล้วผมบอกไปเลยว่า ทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย เหรียญนี้ โอ้
ผิวเป็นไงบ้างคะ
ผิวดีนี่มันต้อง เอาจริงเนี่ยนี่ถ้าอยู่วงการพระเล่นเป็นแสนแน่เลยนะเนี่ยเหรียญเนี้ย ทรงผนวด
ถาดที่คุณเจมส์กำลังดูเนี่ยก็คือเป็นทรงขนม
อ๋อผมรู้แล้ว ผมเอาแว่นไปเก็บเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวมันมีธนบัตรผมไม่ได้ส่องเดี๋ยวมีแสตมป์ลืมไปว่ามีเหรียญแต่ไม่เป็นไรฮะนี่ผมดูตาเปล่านะคือ ผิวเดิมมากนะครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าจะ กล้องจะเห็นไหมฮะอยากให้คือบางครั้งเวลาเราดูรูปถ่ายครับ รูปถ่ายกับของจริงอ่ะมันไม่เหมือนกันคุณจะเห็นว่ามันมีผิวไฟ ซึ่งเหรียญที่แบบมีผิวไฟแบบนี้นะครับ มันเจอน้อยนะนี่บอกเลยนะฮะของสวยเราก็บอกสวยนะไม่สวยมีตำหนิเราก็ต้องบอกว่าไม่สวยเท่าไหร่หรือมีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บอกเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยต้องมีเป็นประมาณ180,000 200,000นะครับอันนี้เริ่มที่ 50,000นะ รายละเอียดว่าเป็นบล็อกอะไร ยังไงเนี่ยมาชมอีกทีเนี่ยอันนี้มันคมมากเลยอะจมูกยังนี่อยู่เลย เนี่ย
อันนี้เขาก็แยกห่วงไปใช่ปะคะ
นี่ห่วงเขาอาจจะเอาออกไปนะครับ เนี่ยไม่เหมือนกันนะสองเหรียญเนี้ยนะคุณต้องดูนะอันนี้ผมอะไม่มีกล้องส่องนะเอาเป็นว่ามาดูเองนะ สองเหรียญนี้เหรียญนี้ 60,000 เหรียญนี้ 50,000 ถ้าผมดูแบบผ่านๆตาเปล่านะสายตาคนแก่แบบผมตอนนี้นะ เหรียญ 50,000 เนี่ยผม ชอบมากๆเลย แบบบงบล็อกอะไรอ่ะ ชอบมากกว่าเหรียญ 60,000 นะถ้าซื้อเหรียญเนี้ยผมซื้อเหรียญนี้สูงกว่าถ้าจะไล่กันนะไล่ราคาเนี่ยผมสู้เหรียญนี้มากกว่า นะครับลองมาดูอีกทีแล้วกันนะฮะ
มีอันนี้เนื้อเงินใช่ป่ะคะ
อันนี้อัลปาก้
อ๋อปากก้า
โลหะผสมก็อันนี้เริ่มที่เหรียญละ 10,000 บาทนะครับ เมื่อก่อนเขาก็เล่นกัน 4-5 หมื่นแพงๆก็ 7-8 หมื่นนะครับลองมาดูนะฮะ พวกนี้มันมีหลายบล็อกนะครับมาดูถ้าบล็อกนิยมเนี่ยราคาเป็นแสนอยู่แล้วนะบางทีเนี่ยคือต้องยอมรับว่า ในวงการเหรียญเราอ่ะ เราเล่นกันอ้างอิงราคาต่างประเทศ อ้างอิงแบบสากลเฉยๆแต่พอวงการพระเครื่องเนี่ยเขา มีทางไปของเขาต่อได้อย่างเหรียญบางเหรียญเราอ่ะซื้อกันราคาทองนิดหน่อยอ่ะเหรียญปี1516อ่ะเราเล่นกัน 7-8 หมื่นพระเครื่องเขาไป 200,000 อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เขาซื้อเราปุ๊บเขาก็ไปขายต่อ
อืม
ทันทีได้เลยนะเพราะว่าเขามีมุมแต่บางทีผมก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยวงการพระเครื่องเขาเล่นด้วยนะเล่นแพงนะครับ
อืม
อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่ หลายๆครั้งเนี่ยบอกก็เลยว่า ราคาในงานประมูลเสรีมีส่วนต่างจากวงการพระแน่นอน จริงๆไปดูได้เลยเพราะว่าผมมาเห็นเซียนพระซื้อ
ก็เสียงฟ้าก็เต็มห้องอยู่
เซียนพระก็ด้อมๆมองๆประมูลไปอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่ต่างในเมื่อ ของที่คนประมูลไปมันก็ต้องมีส่วนต่างมีราคา อันนี้
อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณอันนี้ก็มาเกือบทุกครั้งเนาะ
ครับ
รุ่นนี้อันนี้เริ่ม 80,000 บาทนะครับเมื่อก่อนตอน เศรษฐกิจดีๆนะครับ ประมาณ 300,000 กว่าบาท 200,000 กว่า 300,000 300,000 เศษๆแพงสุดถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ 360,000 เนี่ยเหรียญรุ่นนี้แหละ
อืม
วันนี้ ราคาแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้แต่ทองแพง เริ่มที่ 80,000 บาทเอง
80,000
80,000 บาทลองดูนะครับของพวกนี้ ศึกษาดูนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเหรียญพระเครื่องนะครับอันนี้เริ่ม 15,000 เพราะว่าเขาตีเหรียญตัวนี้เป็นหลักนะก็อาจจะมีเนื้อนวะเนื้อเงิน มาเพิ่มตรงนี้นะครับ อันนี้นิยมแน่นอนนะ
กรมตำรวจ
โสธรตำรวจกรมตำรวจ เริ่มเท่าไหร่เอ่ย
เริ่
22 กรัม
มเท่าไหร่น่าจะเริ่มประมาณสัก
เท่าไหร่ตรงนี้น่าจะบอกนะ
มีเขียนนะน่าจะบอกเดี๋ยวเช็คให้ไม่เป็นไรคุยไปก่อนเดี๋ยว
อันนี้เล่นแน่นอน
น่าจะ เริ่มสัก50,000มั้ง
โอ้ 50,000 เองเหรอ อันนี้ไม่มั่นใจนะเพราะว่าผม
เดี๋ยวเช็คดูให้
เหมือนเห็นว่าเขาเล่นกันอยู่ 7-8 หมื่นนะ
ก็
หลวงพ่อโสธรตำรวจเนี่ยอันนี้มาพร้อมกล่องเขาใช่ไหมอันนี้กล่องเขาใช่ไหมฮะ
ประมาณ กล่องเขาใช่ใช่
อันนี้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ
ดูที่ราคาเดี๋ยวนั้นไม่ใช่
80 ปีรุ่นนี้รุ่นนิยมกันอยู่นะฮะรุ่นนิยมเลยแหละ แล้วก็ มีก่อนเข้ารายการนะครับมีเรื่องเหรียญตัวนี้เหรียญนี่ นะครับ เหรียญตัวนี้เนื้อทองคำนะครับ หายากนะครับแล้วก็คุณวิทูลบอกว่ามันไม่ใช่ไอตัว25พุทธศตวรรษอันนั้นนะอันนั้นนะ ทุกคนคงจะเห็นที่จะเป็นเหมือนรูปองค์ท่านสวยๆเหมือนที่
พระลีลา
พระลีลาที่เป็นเรียวๆทรงแบบอย่างเงี้ยนะแล้วเรียวๆยาวๆเป็นเหมือนลูกศรน่ะ
อืม
แต่อันเนี้ย วงการพระเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
เผลอๆเนี่ยหายากกว่า พระอะไรด้วยเนื้อทองคำเนี่ยอันนี้เหมือนจะหายากมากกว่ามันเคยมีจำนวนการผลิตด้วยนะผมพอดีผมเมื่อก่อนผมเล่นพระมาก่อนนะแต่ว่าเนื่องจากว่าหลังๆผมก็
นี่
มันเล่นหลายทางก็เลย
นครปฐมนะอันนี้
ใช่แต่ว่านี่เป็น
ในบรม
25พุทธศตวรรษนครปฐมแต่นี่เขาเล่นนะนี่เขาเล่น
เล่น
อยู่ในคู่มือของพระเครื่องอยู่ลองไปดูแล้วกันนะครับก็ออกปี 2500 เหมือนกันอันนี้เริ่มที่ราคา 360,000 บาทนะครับ
อืม
360,000 บาทมีใบรับประกันด้วยนะของน่าจะเป็นของคุณป๋องนะครับป๋องสุพรรณนะครับก็ หนึ่งมีคนการันตีไปแล้วล่ะนะว่าพระแท้อะไรก็
ก็องค์เมื่อกี้โสธรกรมตำรวจ
ครับ
50,000 บาท
เริ่ม 50,000 เริ่มเบาๆเพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเริ่มทุกวันนี้เล่น 7-8 หมื่นขึ้นไป นี่เริ่ม 50,000 เอง
แต่
อ่า
ก็เป็นองค์ที่นิยมนะกรมตำรวจ
นิยมมากนี่นิยมมากครับ
อืมก็สำหรับ section ที่เป็นของ
ทองคำ
ทองคำเนี่ยจะมีการประมูลในวันเสาร์ใช่ไหมคะ
ของครับ ถ้าเช่นพระเนี่ยก็จะประมูลวันเสาร์ใช่
อ่า
แต่บางส่วนมันจะไปอยู่ทางฝ่ายเหรียญกษาปณ์ก็มีนะเพราะว่า
อ๋อ โอเค
บางเหรียญพระบางเหรียญก็มันก็ไปอยู่ในหมวดเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึกได้นะแต่เช็คดู
ก็ต้องเช็ค ก็ต้องเช็ครายเลขลำดับรายการว่าเท่าไหร่เนาะ
เลขลำดับรายการ นะครับมันอาจจะไปอยู่วันอาทิตย์ได้
ก็ เราก็เรามีนัดกันนะคะวันประมูลเนี่ยวันเสาร์ที่5สิงหาแล้วก็วันอาทิตย์ที่5สิงหานะคะเริ่มเวลา 9 โมงครึ่งนะคะส่วนวันที่ดูสินค้าค่ะก็คือดูได้ตั้งแต่วันที่2 3 4 5นะคะงดตรวจสอบสินค้าในวันที่6สิงหาเป็นต้นไปนะคะก็สำหรับสถานที่เนี่ยโรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์ข้าวมันไก่อร่อยมาก
ใช่
ค่ะ
อร่อยมากมาก
ก็เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมมณเฑียรค่ะแล้วเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยมีอะไรเดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ตรวจสอบรายการประมูลให้ดีว่ามันอยู่ใน section ไหนอย่าเห็นว่าเป็นพระทองคำแล้วมันน่าจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะพอตรวจสอบเสร็จแล้วเรามาดูว่าไอ้
เนี่ย
section ที่เราจะประมูลเนี่ยมันอยู่ในช่วง วันไหนล็อตตรงไหนนะครับจะได้ไม่พลาดนะบางคนตกมาตายก็มีนะ
เช็คลำดับรายการให้ดี
เช็คลำดับรายการให้ดีนะครั่บแต่สำคัญกว่านั้นนะครับเพราะว่าไอ้การประมูลเนี่ยบางครั้งท่านไม่สะดวกไม่รอเป้ารู้แล้วเหรียญเนี่ย
ใช
สู้เลย100,000โพสต์บิดได้ นะครับสามารถ post bid ได้ถ้าใครมีรายละเอียดมากกว่านั้นอาจจะ phone bid ได้อันนี้ต้องมาติดต่อที่บริษัทเอื้อเสรีนะครับวิธีการประมูลนะครับ post bid ก็คือคุณมีหมายเลขแล้วลงทะเบียนไว้แล้วอยากจะประมูลเวลามาตรวจสอบสินค้าวันที่ตั้งแต่วันที่2นะครับ
สองค่ะ
ถึงวันที่5เนี่ยคุณอยากจะประมูลรายการไหนเนี่ยเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยเนี่ยคุณก็บอกเลยรายการนี้จะประมูลราคาสูงสุดที่เท่าไหร่
เท่าไหร่
แล้วคุณ ลืมไปเลย
กลับบ้านไปเลย
กลับบ้านไปเลยคุณจะไปเที่ยวต่อเกาหลีญี่ปุ่นราคาเงินเยนถูกๆไปได้เลยครับ กลับมาก็มาเคลียร์ของจ่ายสตางค์จบอันนี้วิธีการหนึ่ง post bid อีกวิธีการหนึ่ง phone bid เพราะบางทีคุณอาจจะแบบมูลค่ามันหลายหลายล้านเราอยากจะตัดสินใจเองว่าเฮ้ย นะมัน
ตอนนั้นเลยใช่ป่ะ
3.5 ล้าน แล้วจะต่อหรือไม่ต่อไม่มั่นใจต้องดูสถานการณ์นะครับอันนั้น
อ่า
phone bid แต่ต้องติดต่อก่อน
ต้องติดต่อก่อนล่วงหน้า
ล่วงหน้านะพอถึงเวลาถึงล็อตนั้นเขาจะโทรหาทุกท่าน นะครับนั่นแหละก็มีสองอย่างสุดท้ายก็คือยกเองนะยกเองก็จะสนุกสนานแหละได้มาช้อปปิ้งของได้มาดูของ
เองก็ได้เจอเพื่อนในงาน
มา
จะได้เจอเพื่อนแต่บางทีก็ไม่อยากเจอหรอกเวลายกกันจริงๆอะอยากจะไปอยู่มุมมืดไม่รู้ว่าฉันยกเดี๋ยวกลัวเพื่อนจะรู้ว่าใครยกอะไรเงี้ยอันนี้คุยกันเล่นแต่มันก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่เขาว่าเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะใครซื้อใครอะไรเรื่องปกตินะนี่คือเรื่องการประมูล
ได้ค่ะก็เดี๋ยวเจอกันในตอนถัดไปค่ะ
ได้
ครับผม
โอเค